If ready all fall down and forever. Every time fall down forever. Every time sing fire with all the sacred fire.
สำหรับใครที่เป็นนัก caster นักวาด นักร้อง นักพากย์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นได้ทั้งหมดสามารถมาร่วมจอยตี้กับเราที่DEADGREAN CLUB ลิงก์ทั้งหมดใต้คลิปนี้นะครับผมอย่าลืมไปกดสมัครกันด้วยเด้อ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกผู้ชม กูเจอ toxic อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ เสียงขึ้นกัน โอเค อันนี้เดี๋ยวปรับลง
ว่าแมตช์นี้ ว่าแมตช์นี้เล่นเอาคิวดีกว่าวะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี้มันก็ไม่สนุก
เฮ้ย เอาเว้ย
เล่นเอาคิวแล้ว
toxic อีกแล้ว
ว่าถ้าได้คิวแล้วแรงขึ้นแล้ววะนิดนึง หรือไม่ตกเลยไม่ขึ้นเลย ก็ปืนยิงเร็วว่ะ
อุ้ย แม่ง
ตั้งแม่งละเพื่อนไม่ยุดกูก็ไม่ยุดแล้วกันกูหิวคิวอย่างเดียวแล้วกัน
เอ้า
เล่นเด็กไหนกูก็ได้เด็กนั้น โอ้โห หลบได้หลบได้อุ้ย อุ้ยได้อะไร สนใจยุดกูก็ไม่ยุดกูสนใจแค่คิวก็พอได้ข้าวกูพอใจแล้ว แรงไม่ตกแรงก็ไม่ขึ้นเลย
ไหนต่อวะ
ไม่ตกไม่ขึ้น
ด่านนี้เพิ่งเคยเล่นนะเนี่ย
เลย
ไอ้ Hardpoint เนี่ย เพิ่งเคยเจอด่านนี้เลย ยังมึนๆงงๆอยู่ ไม่ค่อยเห็นด่านนี้
ทางไหนไปทางนู้นแสดงว่ามาทางนู้น เป็นล่อแม่งเลยเหี้ย
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวกันทางนี้ไปก่อนแล้วกัน
เตอร์มิสไซล์จัดไป ปุ๊บ
Predator missile อุ้ยเหี้ยข้างนอก โอเค ตายอยู่
เล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้ อย่าเล่นอย่างนี้แต่กูจะเล่น ช่างแม่งแล้วกูหิวคิวอย่างเดียวแล้วกัน
เออ โอเคสวย
โอ้เวน หิวคิวอย่างเดียว
เฮ้ย
หิวคิวอย่างเดียวตอนนี้ เล่นไปยังไงก็แพ้
ยังไม่มา เดี๋ยวอ๋อ
หิวคิวอย่างเดียว
มีแค่นี้ โอเค เข้าใจละ
หิวคิวอย่างเดียว กูหิวคิวอย่างเดียวตอนนี้กู เอาชนะไม่ได้ก็เอาชนะด้วย
อุ้ย
แบบ ชนะไม่ได้ก็
โอเค สวยอยู่
ช่างมันดิก็แรงก็ไม่ตก ขอบคุณ thank you
อุ้ย
เราต้องหาทางแย่งยิมตัวเอง
อืม
เชี่ย
เออโอเคสวย
อุ้ยเชี่ยโดนนั่นน่ะ หลบ โอ้ยโดนโดนโดน
เดี๋ยว Molotov มันต้องใช้ ประมาณไหนวะจำไม่ได้ <laughs> ลองกัน
ชนะเกมไม่ได้เราแค่เอาแค่แต้มเราให้ได้
นี่อ่ะเออเดี๋ยวได้โดน เดี๋ยวได้โดน Molotov
แค่แต้มให้รอดก็พอ
เฮ้ย Predator missile อีกทีนึง
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเฝ้าไว้ก่อน ใครใช้ grenade launcher วะเนี่ย เฮ้ย โอเค
อะไรเนี่ย
เกือบไอ้เหี้ย
เก็บคิวไว้ก่อน โอ้ยโดน
เฮ้ยข้างบน โอ้โห
ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้คิวไว้
อีก 11คะแนนเองอะ
เพราะแรงไม่ตก ไม่ตกเลยจริงๆนะ
ต่อไปตรงไหนต่อวะ EMP โอ้ไม่ทันแล้วโอ้ยโอ้ยเฮียตาย
โอ้แม่งโลกตกไป
เอ้ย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 
ไอ้เวรเอ้ย จะจับไปยังไงก็ชนะ
ตรงนี้ปะวะ
นี่แหละชนะ
ถูกไหม เออถูกต้องด้วย วางแม่งเลยเอา
ไอ้นี่
เฮ้ยเฮีย
เออคะแนนเดียวได้เพื่อน ได้อยู่แล้วเพื่อน ได้อยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงเพื่อน
EMP ไปยึดยึดยึด เร็วเร็วเร็ว
ไม่ต้องห่วงชนะอยู่แล้วแค่แต้มเดียวเอาชนะให้ได้
โอ้ย
เพื่อนไม่ต้องห่วงเพื่อน
นิดเดียวนิดเดียวเร็วเร็วเร็วแต้มเดียวเฮีย
เชีย
ลุ้นลุ้นลุ้นเออ
ไงเพื่อน
สวย
ดีๆ
เฮ้ย toxic คนนี้ใส่ดีเว้ย <laughs> นี่บอกเมื่อกี้ไปแล้วนะเฮีย
ชนะ แมวงงเอ๊ะนี่คืออะไร เอียงคอมาเลย
อืม no
นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่ธรรมดาคนนี้ไม่ธรรมดาเออชอบคนนี้เว้ย <laughs> toxic นิสัยดี หรือเปล่าผมไม่ได้เปิดเสียงยังไงประเด็น เฮ้ยเขาท่าเขาท่า MVP เลยแจ๋ว สายฟรีเนี่ยคนเนี้ย โอเค